ก็เชื่อได้เลยว่าใครหลายๆคนในที่นี้นะครับผมคงจะเคยเห็นหน้าท่าตาขีปนาวุธตัวนี้มาแล้วอย่างแน่นอน เพราะนี่เรียกได้เลยว่าเป็นขีปนาวุธที่ถูกสร้างขึ้นมาใช้งานอย่างแพร่หลายมากที่สุดในโลกและด้วยเหตุผลนี้เอง มันจึงสร้างประวัติศาสตร์เป็นขีปนาวุธระยะไกลแบบแรกของโลกนะครับผมที่ทำให้สงครามขีปนาวุธกลายเป็นจริงของโลกขึ้นมาได้ และมันยังเป็นขีปนาวุธจุดต้นกำเนิดที่ทำให้โลกเราต้องพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธออกมาแก้ทางกันอย่างเร่งด่วนที่สุดในโลกอีกด้วย ซึ่งวันนี้เองผมจะพาทุกคนไปย้อนถึงตำนานขีปนาวุธที่พิเศษที่สุดของโลกอย่างขีปนาวุธโจมตีทางยุทธศาสตร์สกัดของสหภาพโซเวียต โดยสำหรับต้นกำเนิดของขีปนาวุธสกัดต้องยอมรับเลยว่านักวิทยาศาสตร์ชาวสหภาพโซเวียตนั้นเล็งเห็นเลยว่านับตั้งแต่จบช่วงสงครามโลกครั้งที่สองขีปนาวุธเยอรมันที่มีชื่อว่า วี สอง นะครับผมเด่นไปสะดุดตาทำความอันตรายให้กับกองทัพโซเวียตได้อย่างมากมาย รัฐบาลโซเวียตเห็นขุมพลังของขีปนาวุธและทำให้พวกเขานั้นได้เปิดโครงการสร้างตำนานขีปนาวุธโจมตีทางยุทธศาสตร์ตัวแรกของพวกเขาขึ้นมาที่มีชื่อว่า อาร์ สิบเอ็ด อีซิมยา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก หรือในอีก สิบเอ็ด ปีหลังสงครามโลกครั้งที่สองได้จบลงแต่ด้วยในเวอร์ชันแรกของขีปนาวุธดังกล่าว ถือว่ามีศักยภาพต่ำอย่างมากๆ และไม่ถูกใจรัฐบาลโซเวียต ทั้งในเรื่องของระยะทางและขนาดของหัวรบระเบิด ทำให้ผู้นำของสหภาพโซเวียตในเวลานั้นอย่างโจเซฟ สตาลิน ผู้ที่ทะเยอทะยานด้านเทคโนโลยีและทางด้านการสงครามมากที่สุด และเป็นผู้นำพาสหภาพโซเวียตชนะเยอรมนี เขาได้มีคำสั่งให้พัฒนาขีปนาวุธออกมาไล่เลี่ยกันทันทีเลยนะครับผม และขีปนาวุธ อาร์ สิบเอ็ด ก็ถูกพัฒนาขึ้นมาต่อยอด เป็นขีปนาวุธพระเอกหลักของเรา ซึ่งในยุคแรกมันมีชื่อรหัสว่าขีปนาวุธ อาร์ สิบเก้า หรือขีปนาวุธสกัด โดยบริษัทโคโลเยฟ โอ เค บี ซึ่งปัญหาหลักที่ขีปนาวุธตัวก่อนหน้ามีมากที่สุด ก็อย่างที่บอกไปนะครับผม ที่ต้องแก้คือในเรื่องของเครื่องยนต์ ที่วิศวกรในขณะนั้นพยายามที่จะปรับปรุงขีปนาวุธด้วยการปรับเปลี่ยนเชื้อเพลิงในตัวจรวด เพื่อให้มีประสิทธิภาพที่สูงมากขึ้น พอไปพบว่าขีปนาวุธ อาร์ สิบเอ็ด ตัวเวอร์ชั่นก่อนหน้ามีความไม่เหมาะสมในเรื่องของระบบจ่ายเชื้อเพลิง ที่มีแรงดันมากเกินไปมากซะยิ่งกว่าขีดจำกัดของเครื่องยนต์ที่มันมีอยู่ และทำให้ขีปนาวุธนั้นเกิดความไม่เสถียร แม้มันจะมีระยะในการโจมตีเป้าหมายไปได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และบรรจุหัวรบระเบิดได้สูงสุดกว่า เก้าร้อย กิโลกรัม ซึ่งแม้ค่าศักยภาพจะดูดี แต่รัฐบาลสหภาพโซเวียตในเวลานั้นมองว่าระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ ควรจะมีการเพิ่มเชื้อเพลิงให้ตัวจรวด มีความสามารถมากกว่าเดิม ทำให้เทคโนโลยีในตัวจรวดของ อาร์ สิบเอ็ด ไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปวิธีที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหา นั่นก็คือการสร้างเครื่องยนต์ในตัวจรวดแบบใหม่ขึ้นมานะครับผมโดยมาในครั้งนี้ ทีมวิศวกรของสหภาพโซเวียตเปลี่ยนมาใช้ระบบจ่ายเชื้อเพลิงแบบเทอร์โบปั๊มที่ช่วยให้เครื่องยนต์เกิดความเสถียรและควบคุมตำแหน่งการโจมตีค่าของการพลาดเป้าได้ดีมากยิ่งขึ้น เนื่องจากปรับแรงขับให้มีความแม่นยำได้สูงกว่า และมันยังช่วยให้ขีปนาวุธมีศักยภาพเพิ่มในแง่ของพิสัยการบินด้วย ซึ่งมาในเวอร์ชันของขีปนาวุธสกัดเองทีมวิศวกรระบุว่า การออกแบบเครื่องยนต์ใหม่นี้เนี่ยง่ายซะยิ่งกว่าการออกแบบขีปนาวุธ วี สอง ของเยอรมันมากกว่าเยอะเลยนะ เพราะในเวอร์ชั่นของเยอรมันนั้นเนี่ยเครื่องยนต์มีความซับซ้อนมากกว่า ทางทีมงานของสหภาพโซเวียตมีการใช้แผงกั้น การป้องกันแรงดันสำหรับการกระตุก และการสั่นสะเทือนของตัวขีปนาวุธ มันถือเป็นเครื่องยนต์จรวดที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดตั้งแต่สหภาพโซเวียตเคยสร้างมา ภายในนั้นเนี่ยใช้เชื้อเพลิงขับเคลื่อนด้วยน้ำมันก๊าซและกรดไนตริก ซึ่งการพัฒนาขีปนาวุธก็สำเร็จและนำมาทดลองการยิงครั้งแรกนะครับผม ในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ในสถานทดสอบยิงขีปนาวุธของสหภาพโซเวียตอย่างคาโบตินยาในแคว้นแอสทราคัม และด้วยการปรับปรุงอะไรหลายๆอย่าง โดยใช้ระยะเวลาอีก สอง ปีต่อมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม รัฐบาลสหภาพโซเวียตก็ได้มีการอนุมัติให้ใช้ขีปนาวุธ อาร์ สิบเจ็ด หรือขีปนาวุธสกัดเข้ามาประจำการในกองทัพได้ตามมติของสภารัฐมนตรีแห่งสหภาพโซเวียต โดยมันเปิดศักยภาพทางด้านการรบมาด้วยการยิงโจมตีเป้าหมายไปได้ไกลสูงสุดกว่า สามร้อย กิโลเมตร หรือ สอง เท่าจากของเดิม ทำระยะทางขั้นต่ำในการโจมตีเนี่ยสุดๆคือ ห้าสิบ กิโลเมตร และรับประกันได้เลยว่าขีปนาวุธนั้นต่อให้จะใช้เชื้อเพลิงเป็นจำนวนมากที่สุด มันก็ยังจะมีค่าของการโจมตีไปได้ไม่ต่ำกว่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร เป็นระดับมาตรฐานในการโจมตีศัตรูและในยุคนั้นนะครับผมอาจจะด้วยที่เป็นยุคเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้ว ความแม่นยำในการโจมตีของขีปนาวุธสกัดเนี่ยอยู่ที่ระยะห่างกว่า สี่ร้อยห้าสิบ เมตรเลยนะ ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับผมค่าของการพลาดเป้าดังกล่าวจนทำให้ในช่วงหลังๆมานี้เนี่ยด้วยค่าของการพลาดเป้าที่ไม่ดีมากนักรัสเซีย เลยมีการสร้างหัวรบนิวเคลียร์โดยเฉพาะมาใช้กับขีปนาวุธสกัดด้วย เพื่อลบจุดบอดตรงนี้ของมัน ซึ่งมันก็บรรจุหัวรบที่นำมาทำลายล้างศัตรูได้อยู่ที่ตัวเลข เก้าร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งนับตั้งแต่วันที่ขีปนาวุธสกัดถูกนำมาใช้งานจริงในกองทัพสหภาพโซเวียต มันก็ถูกปรับเปลี่ยนศักยภาพทางด้านการรบด้วยการอัปเกรดหัวรบของขีปนาวุธเนี่ยออกมามากถึง สี่ เวอร์ชันด้วยกันนะ โดยในเวอร์ชันที่อันตรายที่สุดเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า หรือในอีกระยะเวลา สอง ปีเท่านั้นนะครับผม หลังจากทางรัฐบาลสหภาพโซเวียตมีการอนุมัติให้ประจำการ ในยุคสมัยของผู้นำเลโอนินเบรสเนฟ ได้มีคำสั่งให้เพิ่มความสามารถของขีปนาวุธสกัดเป็นขีปนาวุธนิวเคลียร์ในเวอร์ชันสกัดรุ่น C เป็นแบบหัวรบแบบเทอร์โมนิวเคลียร์ขนาด แปดสิบ กิโลกรัม และในเวอร์ชันต่อมาสกัดรุ่น D ยังมีการอัปเกรดหัวรบเป็นแบบขีปนาวุธสารเคมีอีกด้วยนะ ซึ่งความหมายในที่นี้ก็คือขีปนาวุธชีวภาพนั่นเองนะครับผม แต่แน่นอนนะ การพัฒนาที่ยืดยาวเหล่านี้จะไม่มีความหมายเลยหากขีปนาวุธสกัดไม่ได้โลดแล่นให้โลกเราได้เห็น นั่นก็คือการที่มีชื่อของมันเข้ามาร่วมทำสงครามตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเรียกได้เลยว่าเกือบจะสิบสมรภูมิรบเลยก็ว่าได้นะ โดยการใช้งานครั้งแรกของขีปนาวุธสกัดถูกใช้งานครั้งแรกในสมรภูมิของสงครามโยคิมปูปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรือในระยะเวลาอีก ยี่สิบ ปีต่อมาโดยกองทัพอียิปต์พวกเขาเคยใช้ขีปนาวุธสกัดรุ่น B นะครับผมยิงถล่มอิสราเอลในช่วงของสงครามแย่งชิงพื้นที่ ซึ่งในยุคนั้นเองความสามารถของอิสราเอลก็ไม่ธรรมดานะ อิสราเอลก็สามารถสกัดต้านการโจมตีของขีปนาวุธสกัดได้เป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังมีแข่งข่าวรายงานออกมาว่ามันก็ยังทำให้พื้นที่หลายๆเมืองของอิสราเอลเนี่ยเสียหายไปเป็นจำนวนมาก และสร้างความสั่นสะเทือนไปยังรัฐบาลอิสราเอลได้พอสมควร และมันยังเป็นที่มาทำให้กองทัพอิสราเอลต้องอัปเกรดความสามารถของขีปนาวุธป้องกันภัยอากาศของชาติที่ดีมากยิ่งขึ้น จนสืบเนื่องมาจนถึงเวลาปัจจุบันนี้และทำให้อิสราเอลปัจจุบันนี้ได้รับการขึ้นชื่อว่า พวกเขามีระบบป้องกันอากาศที่ดีที่สุดในโลกอีกด้วย จากบทเรียนในสงครามโยคิมปู สงครามครั้งที่สอง สงครามระหว่างอิรักและอิหร่านในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยขีปนาวุธสกัดถูกใช้โดยฝ่ายอิรักนะครับผมโจมตีเป้าหมายของอิหร่านอย่างดุเดือดตลอดช่วงของสงคราม โดยมีครั้งหนึ่งขีปนาวุธมาถึง สิบสอง ลูก ตกไปยังเมืองใหญ่ของอิหร่านทางภาคตะวันตกของประเทศมากถึง สอง เมือง มันส่งผลให้พลเมืองของอิหร่านมากถึง ยี่สิบเอ็ด รายเสียชีวิตทันทีและบาดเจ็บอีกกว่า หนึ่งร้อย ราย สงครามครั้งที่สาม สงครามในอัฟกานิสถานปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งสงครามในครั้งนั้นเนี่ยถูกใช้งานโดยเจ้าพ่อผู้ผลิตขีปนาวุธเองนะอย่างกองทัพสหภาพโซเวียต โดยมีการรายงานว่าโซเวียตนั้นใช้ขีปนาวุธมากกว่า สองพัน ลูกถล่มอัฟกานิสถาน ตลอดช่วงระยะเวลาของสงคราม สิบ ปี โดยมีครั้งหนึ่งขีปนาวุธ สาม ลูก ถูกยิงตกในตลาดที่มีคนพลุกพล่านมากที่สุดทางภาคตะวันออกของประเทศ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะครับผมในครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยมากถึงกว่า สามร้อย คนเลย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สะเทือนคนทั้งโลกมากนะในเวลานั้น และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกกว่า เจ็ดร้อย คน สงครามครั้งที่สี่ สงครามครั้งนี้เนี่ยถือเป็นการเขียนประวัติศาสตร์จารึกความสามารถของขีปนาวุธสกัดอย่างดีมากๆ และเป็นความสามารถของสหภาพโซเวียตที่สามารถเอาชนะเทคโนโลยีจากสหรัฐได้ดีเลยโดยในสงครามอ่าวเปอร์เซียปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ภายใต้การดัดแปลงขีปนาวุธสกัดของกองทัพอิรักที่มีชื่อว่าอันฮุนเซนทำให้ขีปนาวุธนั้นถูกอัปเกรดความสามารถให้มีวิสัยในการยิงโจมตีเป้าหมายไปได้ไกลกว่า หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และทำน้ำหนักของหัวรบได้ในระหว่าง ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัม แต่ด้วยเทคโนโลยีของอิรักเอง ระบุว่าความสามารถในเรื่องของความแม่นยำนั้นก็ลดลงลงไปได้เยอะ แต่อย่างนั้นอิรักก็ได้ใช้ประโยชน์จากความสามารถดังกล่าวนี้เล่นงานไปยังประเทศที่เป็นศัตรูสุดร้ายกาจมากที่สุดของตะวันออกกลางอย่างอิสราเอล โดยขีปนาวุธสกัดเข้าไปทำลายเป้าหมายอิสราเอลได้อย่างกว้างขวางมากๆนะครับผมมีรายงานไว้ว่าขีปนาวุธทำลายทุกสิ่งในประเทศอิสราเอลไปมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ตารางเมตร หรือเท่ากับทำลายบ้านเรือนอิสราเอลมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า หลังคาเรือนอย่างพังยับเยิน และไม่สามารถซ่อมแซมกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมอีกด้วย ทั้งนี้ยังมีรถยนต์ ห้าสิบ คันถูกทำลายไปจากสงครามครั้งนี้ แม้ในช่วงระยะเวลาหลังๆอิสราเอลจะพยายามพัฒนาตัวเองด้วยการซื้อระบบสกัดกั้นเข้ามา แต่การวิเคราะห์ของกองทัพอิสราเอลระบุว่ามันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จได้ดีขนาดนั้น ขีปนาวุธแพทริออตที่ซื้อเข้ามา สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธสกัดของกองทัพอิรักได้เพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งก็ถือเป็นจำนวนที่น้อยมากๆนะครับผม และจากงานวิจัยของอิสราเอลยังแสดงให้เห็นว่าการทำลายขีปนาวุธสกัดของอิรักนั้นแบบสมบูรณ์แทบไม่เคยมีเลยแม้แต่ลูกเดียวเพราะไม่มีหลักฐานเลยว่าขีปนาวุธสกัดจะตกเข้ามาในพื้นที่ของอิสราเอลจากการใช้งานของระบบแพทริออตอย่างมากที่สุด มันก็ทำให้ขีปนาวุธนั้นเปลี่ยนแปลงทิศทางในการโจมตีเท่านั้นเอง เพราะก็ต้องยอมรับไปว่าขีปนาวุธแพทริออตในยุคแรกๆนั้นเป็นขีปนาวุธแบบหัวรบระเบิดใกล้เป้าหมาย มันไม่ได้ทำให้ขีปนาวุธถูกทำลาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ความอันตรายจากเศษซากของขีปนาวุธสกัดก็ยังสามารถตกลงมากระทบบนภาคพื้นดิน และสร้างความเสียหายได้อยู่ดี นี่จึงกลายไปเป็นความเป็นตำนานของขีปนาวุธสกัดนะครับผมในการเอาชนะเทคโนโลยีจากประเทศสหรัฐได้ณเวลานั้น และทำให้รัฐบาลซัดดัมฮุนเซน ซึ่งเป็นผู้เปิดสงครามอ่าวยกย่องความสำเร็จของกองทัพอิรัก และเลือกที่จะเปิดสงครามโจมตีประเทศอื่นๆอีกหลายครั้งด้วยกันไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบีย เคยถูกโจมตีไปมากถึง สี่สิบแปด ครั้งสร้างความเสียหายกินพื้นที่ไปมากกว่า หนึ่งหมื่น เจ็ดพันเก้าร้อย ตารางเมตร หรือตีเป็นมูลค่าความเสียหายหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ ยิงเข้าไปถล่มกาตาร์หนึ่งครั้ง ยิงเข้าไปถล่มบาเรนหนึ่งครั้ง แต่ที่สร้างความเจ็บปวดมากที่สุด นั่นก็คือการโจมตีฐานทัพสหรัฐในซาอุดิอาระเบีย เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในเมืองดาราน ซึ่งการโจมตีค่ายทหารอเมริกันดังกล่าว มันทำให้มีทหารสหรัฐเนี่ยเสียชีวิตไปมากกว่า ยี่สิบแปด รายและอีก หนึ่งร้อยสิบ นาย ได้รับบาดเจ็บทั้งนี้ผลของขีปนาวุธมันจะทำให้เครื่องบิน เอฟ สิบห้า เครื่องบินรบหลากหลายบทบาทของสหรัฐและเครื่องบินลาดตระเวนแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าอย่าง อาร์ ซี หนึ่งสามห้า ถูกทำลายไปด้วย และทางนี้ไม่ใช่ความเสียหายจากพวกของสะเก็ดระเบิดหลังการปะทะกับพื้นดินของตัวขีปนาวุธเท่านั้นนะครับผมในอีกทางหนึ่งความสูญเสียอันใหญ่หลวงในระหว่างการใช้งานขีปนาวุธนั้นยังเกิดขึ้นมาจากสารเคมีที่ระเหยจากตัวของขีปนาวุธด้วย มันทำให้หลายคนที่สูดดมแก๊สเข้าไป หายใจไม่ออกและก็ต้องยอมรับเลยว่าในช่วงของยุค เก้าสิบ เวลานั้นความรู้ในเรื่องของการใช้หน้ากากกันแก๊สพิษจะมีผู้คนจำนวนมากที่ยังไม่รู้จักวิธีใช้อุปกรณ์ดังกล่าวทำให้เพียงแค่ประเทศอิสราเอลเพียงแค่ประเทศเดียวนะ มีคนเสียชีวิตจากการสูดดมแก๊สพิษเนี่ยไปมากถึงกว่า เจ็ดร้อย รายและอีก แปดร้อยยี่สิบ ราย ได้รับการรักษาตัวในโรงพยาบาลและขีปนาวุธสกัดก็ถูกยิงยาวมันอีกหลายๆสมรภูมิรบสำหรับการใช้งานว่าจะเป็นสงครามกลางเมืองเยเมนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ สงครามเซนเซครั้งที่สองปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สงครามซาอุดิอาระเบียปะทะกลุ่มกบฏฮูตีปี สองพันสิบห้า สงครามนาคาโนคาราบักครั้งที่สองและขีปนาวุธสกัดยังถูกส่งออกไปให้นานาประเทศในนามของสหภาพโซเวียตมากถึงกว่า ยี่สิบ ประเทศเลยทีเดียวนะครับผม ด้วยในจำนวนดังกล่าวนี้มีกลุ่มก่อการร้ายฮิสบอลเลาะห์ใช้งานอยู่ด้วย และปัจจุบันนี้เนี่ยเชื่อกันว่ามีเพียงแค่ สิบเอ็ด ประเทศเท่านั้น ที่ยังคงใช้งานขีปนาวุธสกัดอยู่เป็นขีปนาวุธโจมตีทางยุทธศาสตร์อยู่ด้วย แม้มันจะถูกผลิตขึ้นมาใช้งานตั้งแต่ยุค ห้าสิบ หรืออายุอานามราว เจ็ดสิบ ปีแล้วก็ตาม แต่มันก็ยังคงเป็นอาวุธที่ไม่เคยเลือนหายไปจากโลกนี้เลย ซึ่งด้วยเรื่องราวของมันในการทำสงครามขีปนาวุธสกัด มันจะถือว่าเป็นขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก มีบทบาทสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ทางด้านการทหารในหลาย ๆ ครั้งนี่ จึงทำให้เป็นสาเหตุหลักนะครับผมที่ทำให้ขีปนาวุธตัวดังกล่าวนั้นเป็นที่น่าจดจำในหน้าประวัติศาสตร์ของโลกเหล่าหนา